เทพยุทธ์สองโลกตอนที่สามและตอนที่สี่ ครึ่งเดือนต่อมา ในที่สุดเราก็ทำมันได้สำเร็จ ในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมาฉันได้ฝึกฝนเคล็ดวิชาการเคลื่อนตัวของภูผา พร้อมด้วยการบำรุงร่างกายด้วยอาหารที่ฉันนำมาจากโลกปัจจุบัน และสามารถพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็ว อาจจะเป็นเพราะว่าฉันมาจากโลกอื่น ดังนั้นร่างกายของฉันก็เลยแข็งแกร่งมากในโลกนี้ หมัดที่ฉันได้ปล่อยออกไปนั้นมีพลังแขนกว่า สองพัน กิโลกรัม อวัยวะภายในของฉันก็แข็งแกร่งขึ้นมากเช่นกัน หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ แม้ว่าตอนนี้ร่างกายของฉันเหมือนกำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของระดับขอบเขตการชำระร่างกาย แต่พลังของฉันก็แข็งแกร่งพอที่จะเทียบได้กับผู้ฝึกยุทธที่มีความแข็งแกร่งในระดับภายใน ระดับนี้เรียกได้ว่าเป็นระดับแรกสำหรับโลกของจอมยุทธนี้ แต่ด้วยความสะเพร่าของฉันทำให้ฉันเปิดเผยใบหน้าของฉันในงานประมูล จะต้องมีคนกำหนดเป้าหมายมาที่ฉันอย่างมากขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นฉันจะต้องพยายามให้มากยิ่งขึ้น ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ออกไปซะ ออกไปจากทางของพวกเราซะ หมาป่าอย่างนั้นเหรอ มอจอพอดีเลยข้าขอลองวิชาที่ข้าได้ฝึกฝนกับสัตว์อสูรเช่นเจ้าหน่อย ทุกอย่างโอเคแล้วล่ะ สุดยอดไปเลยจอมยุทธน้อยของเรา
พี่ยี่ฟานท่านนี่สุดยอดจริงๆเลย
มูหลัวหลัวช่วยกันดึง เอ้าฮึบ
ต้องขอบคุณไม้ทั้งหมดนี้มาก เราทุกคนเลยมีไม้สำหรับสร้างบ้านใหม่ ที่จะสร้างขึ้นในหมู่บ้านตระกูลมูของพวกเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก น้องชายข้ามีชื่อว่ามู่เทีย เป็นลูกชายของหัวหน้าหมู่บ้านตระกูลมู่ ขอบคุณที่ช่วยชีวิตลูกสาวของข้า นับจากวันนี้คนในหมู่บ้านของพวกเราเป็นหนี้บุญคุณของท่านแล้ว แม้ว่าท่านจะมีทักษะที่สูงในระดับการต่อสู้ แต่หุบเขาลูกนี้นั้นก็ยังอันตรายเกินไป ทำไมท่านไม่มาที่หมู่บ้านของตระกูลมูกับเราล่ะ มันจะปลอดภัยมากกว่านะ หลังจากที่เราได้ฆ่าฝูงหมาป่าในวันนั้น เราก็ได้รับคำเชิญอย่างอบอุ่นจากชาวบ้านที่เราไม่เคยเจอมาก่อน พี่ชายพูดถูกในเมื่อเขายังไม่มีที่อยู่อาศัย ทำไมไม่พาเขาไปที่หมู่บ้านตระกูลมูของเราล่ะ และให้เขาเป็นแขกของเรา เจ้าน่ะสามารถอยู่กับเราได้นานตราบที่เจ้าต้องการเลย ถ้าอย่างนั้นข้าขอตอบรับคำเชิญของพวกท่านด้วยความเคารพ มันบังเอิญว่าข้าต้องการสถานที่เงียบสงบในการฝึกฝนเคล็ดวิชาการเคลื่อนตัวของภูผา ข้าก็เลยตอบตกลงไป ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเราประสบความสำเร็จในการทะลุผ่านขอบเขตไปถึงขั้นสูงสุดของระดับการสร้างกระดูก แต่ช่วงนี้ดูเหมือนว่าอัตราการเติบโตความแข็งแกร่งของเราจะไม่เร็วเหมือนก่อนแล้ว ถ้าหากว่าเดาไม่ผิดแล้วก็เราน่าจะเจอปัญหาคอขวดในระดับการฝึกฝนของเราแน่ ขอบเขตความแข็งแกร่งภายในตามชื่อเลยก็คือ เป็นการฝึกฝนอวัยวะทั้งห้าภายในเพื่อให้แข็งแกร่งมากขึ้น จนสามารถทำลายหินได้ และเคล็ดวิชาคลื่นภูผา จากการกินอวัยวะภายในของสัตว์อสูรระดับสูง จะมีประโยชน์ในการฝ่าฟันระดับความแข็งแกร่งภายในได้ และถ้าหากว่าเรากลับไปยังโลกปัจจุบันแล้วซื้อเนื้อมากินล่ะ ลัวหลัวพวกเรากำลังจะมุ่งหน้าไปยังตลาด น้องอีฟานในเมื่อเจ้าไม่มีอะไรทำ ทำไมเจ้าไม่มาตลาดกับพวกเราล่ะ ตลาดอย่างนั้นเหรอ ณเมืองหลิวหยุน หนังหมาป่าหนังหมาป่าคุณภาพสูงลองดูได้ลองดูได้ งาหมูป่างาหมูป่าหนาและก็ยาว หากว่าบางไว้ในบ้านจะสามารถปกป้องบ้านจากวิญญาณชั่วร้ายได้ ย่าหยุดโลหิตย่าหยุดโลหิต ใครสนใจผ่านไปผ่านมาก็อย่าพลาด นี่ขอรับหนังสัตว์อสูรของท่าน ขอบคุณมาก ต้องขอบคุณน้องป่ายที่ทำให้เราสามารถขายหนังหมาป่าดีๆออกไปได้จนหมด ยินดีขอรับลุงมู่หยาน
ตอนนี้ก็ขายของหมดแล้วพี่อี้ฟาน ทำไมไม่พาข้าออกไปที่ไหนสักแห่งล่ะ ข้าอยากออกไปซื้อน้ำเต้าหวานน่ะ
ถ้าลุงมู่หยานเก็บของเสร็จงั้นพวกเราก็ไปกันเลยดีกว่า พวกเจ้าสองคนไปข้างหน้าก็ระวังตัวด้วยล่ะ กลับมาเร็วๆด้วย
ข้าเข้าใจแล้วพี่อี้ฟานพวกเราไปกันเถอะ
เอ๊ะ นี่พี่มู่เทียสบายใจได้อย่างไรที่ทิ้งลูกสาวไว้ในมือของผู้ชายคนไหนก็ไม่รู้ เพียงไม่กี่วันเอง
พี่อี้ฟานใจดีกับหลัวหลัวมาก
รีบกลับกันเถอะ เดี๋ยวท่านพ่อของเจ้าจะเป็นห่วงเอา ได้โปรดอย่าทำร้ายเลย ได้โปรดมีน้ำใจและยกโทษให้พวกเราด้วย
เดี๋ยวก่อนตรงนั้นคือทิศทางที่ท่านพ่อกำลังมุ่งหน้าไปนี่นา
ถอยออกไปซะ เจ้าพวกต่ำต้อยพวกนี้มาจากไหน ดูไม่ได้เลย
ท่านพ่อ ท่านลุง หยุดเดี๋ยวนี้นะ ทำไมถึงทุบตีท่านพ่อข้าแบบนี้ล่ะ
ลัวลัวอย่าเข้ามานะ เจ้าเด็กน้อยคนนี้มาจากที่ไหนกัน เจ้ากำลังมองหาความตายอย่างนั้นหรือ เออขาของข้า ชายคนนี้อยู่ในขั้นแบ่งเบาร่างกายขั้นสูงแต่คิดโจมตีเด็กสาววัยสิบสามที่ไม่มีกำลังอะไรเลยอย่างไร้ความปราณี นี่เจ้ายังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกันกล้าที่จะมาสอนบทเรียนให้กับข้า จัดการเขาซะ แล้วตอนนี้ข้าสามารถสอนบทเรียนให้กับเจ้าได้ไหม ข้าไม่กล้า ข้าไม่กล้า ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ชายหนุ่มคนนี้สามารถไปอยู่ในระดับขอบเขตการสร้างกระดูกตั้งแต่อายุยังน้อยอย่างนั้นเลย ทำไมเจ้าถึงทุบตีคนเหล่านี้บนท้องถนน ตอบข้ามาซะ ไม่อย่างนั้นหมัดต่อไปของข้าจะเข้าไปที่หัวของเจ้า น้องชายได้โปรดหยุดก่อน พวกเขาเป็นคนจากคฤหาสน์ของเจ้าเมือง เราไม่สามารถยุ่งกับพวกเขาได้ ลุงไถนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ลุงไถขาของท่านไม่เป็นไรใช่ไหม
ให้ข้าตอบแทนก็แล้วกัน โจเหิงหัวหน้าองครักษ์ประจำคฤหาสน์ของท่านเจ้าเมือง สุนัขตาบอดตัวนี้ชนเข้ากับรถม้าของหญิงสาวของเรา เขาสมควรถูกรถม้าเหยียบขาของเขา แต่เขาดันเถียงกับหญิงสาวของพวกเรา คิดว่าเขามีกี่ชีวิตกัน เจ้ามันเลวเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นรถม้าของพวกเขาที่ไม่สามารถควบคุมไม่ได้ และโดนลุงหยางของพวกเรา เราแค่ขึ้นไปถามเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้เท่านั้น แต่พวกเจ้าก็โจมตีพวกเราทันที มูลี่หยุดพูดได้แล้วเรื่องนี้มันเป็นความผิดของเรา ลุงไถ แม่นางเหตุการณ์นี้น่ะเกิดขึ้นเพราะพวกเราได้โปรดให้อภัยด้วย เนื่องจากว่าขาของน้องชายข้าหัก นางเป็นหญิงสาวโตในคฤหาสน์ของเจ้าเมืองหรือเปล่านะ ตั้งแต่สมัยโบราณคนจะไม่กล้าทะเลาะกับเจ้าหน้าที่ก็ไม่แปลกใจเลยที่ลุงไถจะไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับพวกเจ้าหน้าที่
ในเมื่อเจ้าผิดเจ้าก็ควรชดใช้ความผิดของเจ้า โจเหิงเอาเลยตัดขาของพวกมันออกทั้งหมดเพื่อเตือนคนอื่น
หลานซินเอ๋อหญิงสาวคนโตแห่งคฤหาสน์เจ้าเมือง นั่นมันหญิงสาวคนโตของคฤหาสน์ท่านเจ้าเมือง ชั่วร้ายขนาดนี้ได้อย่างไร
ท้ายที่สุดแล้วพวกเจ้าทุกคนก็แค่สูญเสียขา ในขณะที่หญิงสาวคนนี้สูญเสียอารมณ์อันมีค่าของนางในการเดินทางไปตามท้องถนน โจเหิงจัดการมันซะ
น้อมรับบัญชาคุณหญิง เจ้าพวกบ้านนอกพวกเจ้าช่างเป็นสายตาที่สกปรกสำหรับดวงตาคุณหญิงของพวกเราไปตายซะ เอ๊ะ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
โอเคครับ ตอนนี้ก็จบลงไปแล้ว ส่วนเรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ค่อยมาติดตามกันอีกที ณ วันนี้ที่ลงให้นะครับ ก็ชนจีนเรียบร้อยแล้วนะครับ สี่ ตอน เดี๋ยวรอตอน ห้า อีกทีนึงนะครับ ว่าจะมาตอนไหนแล้วเดี๋ยวมาทำลงให้นะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ